นี้เราชาวคณะศูนย์หนึ่งกำลังเริ่มใส่บาตรพระกันนะครับ ครับเอ่อท่านพี่ขออนุญาตอย่าบังอย่าบังกล้องนะครับเออขออนุญาตอย่าบังกล้องท่านเฉียงเฉียงหน่อยนะครับเออเฉียงเฉียงองค์พระหน่อยนะครับ ผมจะได้ถ่ายถอยหลังตามนะครับเอาเดินเลยครับ เดินเลยครับ นิมนต์เลยครับ นิมนต์เดินเลยครับ นิมนต์เดินเลยครับ ครับขณะนี้ชาวคณะศูนย์หนึ่งกำลังใส่บาตรพระอยู่นะครับ อ่าวิดีโอทีวีกำลังถ่ายอยู่นะครับ ถ่ายชาวคณะศูนย์หนึ่งนะครับ ครับ <coughs> ให้ท่านมาถึงข้างหน้าก่อนแล้วก็ใส่นะครับ อย่าเอื้อมไปไม่จำเป็นต้องเอื้อมไปนะครับ ครับเออท่านมาถึงหน้าหน้าก่อนจะได้ถ่ายเห็นหน้าของพวกคุณนะครับ ครับ ครับไม่ต้องเอื้อมไปท่านมาถึงข้างหน้าก่อนแล้วก็ใส่นะครับ ครับ ขอบพระคุณมากครับ ภาพจะได้ออกมาสวยงามนะครับ ครับเออคุณไหมไปไหนอ่ะมาถ่ายภาพนิ่งหายไปไหนอ่ะยังไม่ตื่นแล้วคุณไหม ช่างภาพนิ่งหายไปไหนมา เอออย่าอย่าค้อมไปอย่าค้อมไปเออเดี๋ยวไม่เห็นหน้าเออยืนตรงตรงยืนตรงตรงหันมาตรงตรงเอออย่าค้อมไปไม่เห็นหน้าเออหันมาตรงตรงเอออย่าบิดตัวไปทางนู้น เอออยู่ตรงตรงให้ท่านมาถึงข้างหน้าแล้วค่อยใส่เออ ใครมาใหญ่มาอยู่ข้างหลังผมนะครับผมถอยหลังถ่ายนะครับ เออให้ท่านมาข้างหน้าก่อนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรีบเร่งหรอกครับ เออ ครับให้ท่านมาตรงๆข้างหน้าเออจะได้ใส่เห็นหน้าตานะครับว่าท่านใส่บาตรอยู่นะครับขอบพระคุณมากครับสวยงามครับ เพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามนะครับผมอยากได้ของสวยๆนะครับ <coughs> ท่านทำตามผมก็ได้รูปดีนะครับ อ้าวคุณคุณจื้อไปตรงออกมาถ่ายภาพนิ่งซิ <coughs> ครับครับเออให้อยู่ตรงๆนะครับจะได้เห็นหน้าตาท่านนะครับ ครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับเรามีเวลาเยอะนะครับมีเวลาเยอะ นะครับมีเวลาเยอะ <coughs> ครับให้ท่านมาตรงหน้าก่อนแล้วค่อยใส่นะครับเอออย่าค้อมตัวไปอย่าค้อมตัวไปค้อมตัวไปแล้วจะไม่เห็นหน้าท่านนะครับ ครับจะได้สวยงามนะครับภาพออกมาจะได้เหมือนเหมือนกันหมดนะครับ <coughs> ครับ เป็นวิดีโอนะครับภาพนี้จะเข้าไปอยู่ในศูนย์หนึ่งนะครับท่านใดที่มีไลน์กับศูนย์หนึ่งไว้ก็เข้าไปดูเลยนะครับ <coughs> ทุกคนจะได้ภาพหมดนะครับ
ย้อนที่เกียรเอามาแล้วพี่
ครับอย่าค้อมตัวไปข้างหน้าหันตรงๆเลย เออค้อมตัวข้างหน้าไม่เห็นหน้าท่านนะครับ <coughs> อ่าตรงๆให้ท่านมาข้างหน้าก่อนแล้วค่อยใส่ ไม่ต้องยื่นเอื้อมไปนะครับให้ท่านมาก่อนนะครับตรงๆหน้าท่านแล้วค่อยใส่เออ จะได้ภาพที่สวยงามนะครับ <coughs> ครับ สวยงามครับ ขอบพระคุณมากครับ ครับ สุดท้ายแล้วนะครับ
สุดท้ายครับ
ครับ สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ครับ วิดีโอจะย้อน